สวัสดีจ้า มื้อนี้ชัยบูรณ์ฟาร์มนะจ้า มารีวิวลูกค้าที่เราจัดส่งสินค้าจากทางร้านนะจ๊ะ ขอบคุณคุณตาทางอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์จ้ะ ขออนุญาตคุณตานำภาพมาใช้หน่อยเด้อจ้า ขอให้ตาสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะคะคุณตา อันนี้เป็นรอบสองของคุณตาแล้วที่สั่งกับทางร้านของเราจ้ะ และต่อมาเราจะส่งให้คุณแม่ทางอำเภอสังขะเหมือนกันจ้ะ แม่ก็ขอทดลองใช้กรงคลอดแบบตั้งพื้นราคา 3,300 บาท มีชุดก๊อกน้ำ มีรางอาหาร ครบชุดพร้อมใช้เด้อจ้า เป็นแบบตั้งพื้นเนาะ ผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ หรือว่าสอบถามกันไว้ก่อน จองล่วงหน้าไว้ก่อนก็ได้จ้ะ ของเฮามีเตียงคลอดราคา 9,000 บาท อันนี้เป็นกรงคลอดแบบตั้งพื้นราคา 3,300 บาท ถ้าเป็นเหล็กประปาราคา 3,500 บาทจ้ะ จัดส่งพร้อมติดตั้งจ้ะ ผู้ใดสนใจก็กำลังหา กำลังศึกษาหาข้อมูลก็ฝากไว้พิจารณานำเด้อจ้า ตรงนี้เป็นแผงยืนแผงละ 1,200 บาทจ้ะ เป็นซองยืนของแม่พันธุ์ สามารถบรรจุได้หลายแม่เนาะจ้ะ เราก็ติดตั้งให้ของคุณแม่อีกท่านหนึ่ง และคุณแม่ก็รับกรงคลอดแบบตั้งพื้นสองกรงเนาะจ้า อีกกรงหนึ่งเราก็เอาเข้าไปข้างในแล้ว ขอบคุณคุณแม่หลายๆ จ้า ต่อมาเราจะส่งให้คุณแม่ทางอำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ สองกรง กรงละ 3,300 บาท มีชุดก๊อกน้ำ มีรางอาหาร จัดส่งพร้อมติดตั้งให้คุณแม่ คุณแม่ก็นำหมูเข้าอยู่เลยเด้อจ้า หมูของแม่ก็งามนะจ้า ขอบคุณคุณแม่กับคุณพ่อมากๆ นะคะ ที่ใช้บริการทางร้านของเรา มื้อนี้มีเวลาก็เลยมารีวิวให้ลูกค้าเบิ่งเนาะจ้า ปกติของเฮาการจัดส่งสินค้าเฮาสิลงในเฟซบุ๊ก ชื่อเดียวกับยูทูบจ้า ชัยบูรณ์ฟาร์ม อยู่ในเฟซบุ๊กเลยค่ะ จัดส่งสินค้าตลอด ถ้าลูกค้าอยากเบิ่งผลงานการทำงาน ก็สามารถเข้าไปรับชมได้ในเฟซบุ๊กเด้อจ้า ทางยูทูบเฮาบ่ค่อยได้ลงปานใดค่ะ แต่การจัดส่งเฮาสิลงในเฟซบุ๊กจ้า ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของเรา ถ้าสนใจก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับกรงคลอดซองยืน ของทางร้านชัยบูรณ์ฟาร์ม ใช้เหล็กมาตรฐาน คุณภาพทุกเส้นไม่มีเหล็กอื่นปะปนจ้า ใช้เหล็กขนาดเดียวกันทุกเส้น ลูกค้าสามารถจะขอความกว้างความยาว จะเอาแคบกว่านี้หรือจะเอากว้างกว่านี้ก็แจ้งทางร้านได้เด้อจ้า เฮาจัดส่งแล้วก็จัดทำให้ได้ ช่างฝีมือคุณภาพจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ สำหรับการจัดส่งสินค้าของวันที่ 25 26 มีนาคมที่ผ่านมานี้จ้า ขอบคุณค่ะ